เมนูนี้เป็นเมนูแรกเลยที่ผม ได้ลงหน้าเตาครับผม ก็มีติดนิดนึง แต่อีกวันหนึ่งเขาก็เลยเรียกไปลงหน้าเตาฮะ พอไปได้ แม่บอกพอไปได้ อันนี้คือข้าวผัดหมูก็จะมีแครอทหั่นเต๋ากับหอมใหญ่หั่นเต๋าเต๋าเล็กนะฮะ ถามว่าใส่ทำไม ผมมองว่า <coughs> ข้าวผัดที่ผมกินมันมีแต่ต้นหอมตั้งแต่เด็กๆอาจจะมีข้าวผัดรถไฟ ใส่เพื่อเป็นสีสันให้กับอาหารครับผม อ่าฮะ อาจจะมีเนยนิดหน่อยเพิ่มกลิ่น
แล้วเราผัดยังไงให้หอมกระทะครับ
อยู่ที่การเบิร์นไฟครับผม เดี๋ยวตอนจบเราจะอัดไฟอีกรอบหนึ่ง อัดให้พวกเครื่องปรุงแล้วก็ ตัวเม็ดข้าวอย่างเงี้ยครับผมนะฮะ
เห็นบอกว่ามีช่วงหนึ่งมีให้คนพิการทานฟรีด้วยใช่ไหม
คือผมมองว่าคนพวกนี้คือเขา เข้มแข็งกว่าเรานะเขาสู้กว่าเรานะผมมองนะเขามีโอกาสผมมองพวก คนจรพวกคนอะไรเงี้ยผมมองข้าวห่อสองห่อไม่น่ามีปัญหา ทำให้เขากินเขาอิ่มเขารู้สึก มัน เหมือนของโอวาทรัชกาลที่9ครับผม ได้ทรงไว้ว่า เราทำให้กับตัวเองและครอบครัวเหลือแบ่งปันให้กับสังคมบ้าง แต่ณตอนนี้คือผมอาจจะไม่ได้มีแบ่งปันให้มากมาย นิดๆหน่อยๆช่วยๆกันไปครับผมส่วนมากก็มีส่วนมากเขาจะเกรงใจ บางทีเรามองอ่ะเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเขาไม่มีหรอก แต่บางทีเขาไม่กล้ามาเขากลัวเราเก็บตังค์ น้อยที่จะเดินมาขอ เราเห็นเราบางทีก็บอกเพื่อนให้เดินไปถามดิเอาเปล่า กินก็คือจบทำ บางคนก็จะมีขาประจำก็มีมา บางทีเขาเกรงใจยื่นตังค์ให้บอกเก็บไว้เถอะพี่อะไรเงี้ยครับผมนิดๆหน่อยๆ หลักๆเลยก็ต้องถามใจตัวเองก่อนสู้หรือเปล่า อย่าสู้เพราะด้วยคำพูดเราต้องสู้ด้วยการกระทำ แล้วเราต้องตั้งใจมันถ้าเรามีโอกาสที่จะเหนื่อยแล้ว เราเหนื่อยให้มันเต็มที่ เพราะมันอาจจะเป็นไม่รู้นะพี่นะผมไม่อยากเหนื่อยไปทั้งชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าคนเรามีช่วงเวลา ที่มันพร้อมที่จะเหนื่อยแล้วเราจงเหนื่อยให้มันเต็มที่
ครับ
แล้วสู้ให้มันเต็มที่ เต็มที่มันก็เขาเรียกอะไรจะไม่เสียดายนะ ไม่ประสบความสำเร็จแค่เสียใจนิดหน่อย แค่ให้ลงมือได้ทำมัน
โอเค
แต่ถ้าเราไม่ลงมือทำมัน มันทั้งเสียดายทั้งเสียใจครับผม